ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเนสกาแฟ วันที่ 18 ตุลาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 6 เจาะ 46 47 56 และ 59 ชุด 3 ตัว 8 4 9 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ